ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับและในช่วงนี้ครับวันอาทิตย์นี้ 22:30 น.มีเกมบิ๊กแมตช์อยู่ที่สนามแอนฟิลด์นั่นก็คือลิเวอร์พูลครับจะเจอกับอาร์เซนอล ตอนนี้อาร์เซนอลฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินพวกเขาต้องการทุกคะแนนและต้องการชัยชนะทุกนัดเพื่อก้าวสู่การเป็นแชมป์แรกในศึกลีกสูงสุดนะครับในรอบ 19 ปีขณะเดียวกันครับลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าอยู่ในปีที่โยโย่สุดๆครับมีอย่างที่ไหนครับถล่มแมนยู 7-0 แล้วก็ไปแพ้เป็น บอร์นมัธอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เราอุ่นเครื่องให้ดูก่อนตามสไตล์ของบีแหลมสิงห์ทีวีครับนั่นก็คือ 3 เกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้เจอกันที่สนามแอนฟิลด์ไปดูกันเลยทิศเอ้ย <laughs> อย่าข้ามโฆษณานะ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดยรถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกพิทิศเอ้ย เกมแรกนะครับวันที่ 24 สิงหาคม 2019 เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์และดูลิเวอร์พูลเกือบพังก่อนครับแอดเรียนเนี่ยออกมาครับแล้วโอ้โหโดนงัดตัวนี้ข้ามคานนิดเดียวครับ ปีแอร์เอมริกโอบาเมยัง ในฤดูกาลดังกล่าวครับ 19-20 ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยุโรปมานะครับแล้วออกสตาร์ทนัดแรกที่ชนะนอริชเนี่ยอลิสันเบเกอร์เจ็บแล้วแอดเรียนครับได้ลงสนามเอ้าเซบายอสจะแถมลูกนี้ครับแต่ว่ามาเน่ซัดไปติดเซฟครับของแบเลโน โอ้โหลูกนี้ครับแจกของขวัญโอ้ยส่งให้มาเน่ซัดลูกนี้แต่ว่ามันตรงไปหน่อยอเล็กซานเดอร์โนเตะมุมลูกนี้มาครับโดนหม่งสกัดเอาไว้ ยังเป็นบอลของ อาร์เซนอลครับทะลุขึ้นมาเลยออกไป แล้วก็ สุดท้ายไปเซฟไปได้ครับแล้วก็จิ้มออกมาโดยจอร์แดนแอนเดอร์สันดูครับ PE ครับปีปี้ครับเป็นคนยิงโอ้โหเปเป้เกือบได้ แล้วลิเวอร์พูลมาได้ประตูที่ต้องการควิดลูกนี้เสียบตะข่ายครับเข้าไปลูกนี้โดยโชเอลมาติป โอ้โหนี่ครับเจนยานทิพย์มงเต็มๆเลยมังลูกนี้ครับตุงตะข่าย โอ้โหลูกนี้เขาเรียกว่าเต็มกระบาลเลยครับไม่มีสิทธิ์เซฟ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลเดินหน้าต่อครับอเล็กซานเดอร์โนชิงมาโดนดึงครับซาร่า ผู้ตัดสินให้เป็นลูกจุดโทษแล้วบอกนี่ครับโทษ holding ดูโอ้โหดึงลูกนี้เนี่ยซาร่าหลังแอ่นเลยครับดาวิดเกิดมาลุยส์ แล้วซาร่าครับมา ผมเนี่ยดกดำหยิกโศกดีเหลือเกินซัดลูกนี้เด็ดขาดครับ2-0โมฮัมเหม็ดซาร่า โอ้ยิงลูกโทษลูกนี้โหดมากครับเสียบตะข่ายเข้าไป คนละดอกกับที่ยิงบอลมัดวันนั้นเลยครับอยากจะเป็นลมและดูจังหวะนี้ครับซาร่าแตะลูกนี้แล้วพลิกหนีดื้อๆครับซาร่าตะบึงเดี่ยวมาเลยลากลูกนี้มาล่อเป้าแล้วซัดลูกนี้มุมกว้างครับ 3-0 โมฮัมเหม็ดซาร่าเด็ดขาดเหลือเกินครับลิเวอร์พูลขึ้นนำและดูจังหวะพลิกหนีดาวิดลุยส์โอ้โหลูกนี้เนี่ยถือว่าฉีกกระดาษเลยครับสำหรับซาร่าแล้วก็ซัดเข้าไป ยิงลูกนี้แน่นอนจริงๆครับ เกมนั้นเนี่ยขาดลอยนะครับ 3-0 เป็นช่วงต้นฤดูกาลครับแล้วอาร์เซนอลลุยมาตามมาแล้วจังหวะนี้ตีไข่แตกครับลูคัส ตอเรด้า1-3ครับกองกลางทีมชาติอุรุกวัยจบเกมครับลิเวอร์พูลชนะ3-1ตอเรด้าซัดลูกนี้ แล้วจากนั้นครับในฤดูกาลต่อมา 28 กันยายน 2020 เล่นแบบ behind the closed door ครับลิเวอร์พูลมีโอกาสซัดลูกนี้ครับชนคานโอ้โห และโดนหม่งทิ้งไว้ได้นี่ดูอีกทีนึงนะครับยิงมาแล้วมันไปฉลับครับโอ้โหนิดเดียวเกือบไปครับ แล้วอาร์เซนอลลุยหนักโอ้ทำชิ่งลูกนี้สวยขึ้นมาทางซ้ายอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ PE มาอีกแล้วครับเปเป้ลากมาเปิดแล้วโอ้โหพลาดจังเบอร์เลยครับแอนดรูโรเบอร์สันเซตลูกนี้ให้กับอเล็กซงลากาเซต โอ้ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรียบร้อยครับต่อให้ไม่ใช่ Fox in the box ก็ตุงตะข่ายเนี่ยครับโอ้โห ลูกนี้เนี่ยหมูหกมาโลกว่าครับแอนดรูโรเบอร์สันโอ้คารวะฮ่องเต้เลยพลาดเนี่ยพลาดเต็มๆครับเสียประตู แล้วจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลต้องลุยผู้ช่วยผู้ตัดสินส่งสัญญาณมาผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อไปเลยครับแล้วซาร่าแหวกมาซัดตรงนี้ปัดมาเข้าทางจ่อๆครับซาดิโอมาเน่ ตีเสมอครับเป็น1-1โอ้อาร์เซนอลคือลูกนี้จริงๆฟาวล์ที่ปิ้งไก่ เนี่ยครับ แต่ปิ้งไก่เล่นต่อครับฟิมิโน่ผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไปเลยครับแล้ว ซาร่าเนี่ยยิงยัดมาปัดไม่ออกครับมาเข้าทางพอดี เนี่ยซาร่าแหวกคิรันเทียนี่นะครับแล้วซัดลูกนี้ปัดดีเกินไปครับปัดไม่ออก จากนั้นลิเวอร์พูลลุยหนักครับซาร่าม้วนมาอีกทีนึงอเล็กซานเดอร์โนโยนลูกนี้เลยมาเสาไกลแล้วก็แดะลูกนี้ตุงตะข่ายครับ แก้ตัวได้สำเร็จครับแอนดรูโรเบอร์สัน โอ้โหลูกนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นการดีดนะครับฟุตบอลเนี่ยเรียกว่าแดะเข้าไปตุงตะข่ายด้วยครับ จึ๊กลูกนี้มาแล้วนี่แหละฮะแดะนิดเดียวเสียบเข้าไปเลย2-1ครับกลับมาแซงนำนะครับ ตอนนั้นเนี่ย โอ้ทุกคนนี่ต้องฝ่าวิกฤตโควิดนะครับลงมาสู้กันแล้วปีนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยก็ประสบปัญหาปราการหลังบาดเจ็บแล้วพังนะครับซีซั่นนั้นพัง แล้วดูลูกนี้ทะลุมาลากาเซตล่อเป้าแต่ยิงลูกนี้ติดเฮดมิลครับของอลิสันเบเกอร์ โอ้โหลากาเซตไม่อยากจะเชื่อครับว่าตัวเองเนี่ยทำไมยิงได้แย่ขนาดนี้ครับโอ้โหจับลูกนี้นี่ล่อเป้าแล้วครับ ไม่รู้จะโล่งยังไงครับลากาเซตยิงตามสัญชาตญาณเลยครับลูกนี้เนี่ยไปติดท่อนแขน stand up แล้วลิเวอร์พูลลุยขึ้นมาครับซาร่าอเล็กซานเดอร์โนเปิด swing pass เข้าไปครับลูกนี้กระเด้งมาแล้วซัดลูกนี้ 3-1 ครับดิโอโก้โชต้า โอ้ลูกนี้มาเด้งแล้วก็ประตูใหญ่เท่าบ้านเลยดูอีกทีครับเนี่ยครับจับกลางประตูเลย3-1ครับลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์เดียวกับฤดูกาลที่ผ่านมา และนี่คือซีซั่นล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันครับ 2021-22 วันที่ 20 พฤศจิกายน 2021 ที่แอนฟิลด์ครับบอลขึ้นมาอเล็กซานเดอร์โนเปิดลูกนี้มงเช็ดมาซัดด้วยซ้ายครับติดเซฟซ้ำอีกทีหนึ่งลูกนี้มั่วกันอยู่แล้วควักกระปีออกไปครับโอ้โหหวุดหวิดสุดๆมาเน่เซ็งเลยโอ้โหแอรอนแรมสเดลครับเซฟเป็นพลวันนี่ดูอีกทีครับเปิดมาแล้วเทียโก้คันตาร่าครับด้วยซ้ายก่อน แล้วโทมิยาสึอยู่ตรงนั้นครับไปช่วยกันสกัดไว้ เป็นไว้เอาไว้โดนเข้าไปงวมครับแถวบ้านเรียกงวมครับเข้ามาที่มาเน่มาเน่แทงต่อทะลุไปแล้วหักกลับมาซาร่าซัดไปติดซ้ำอีกทีเตะทิ้งกันได้ครับโอ้ยจะเป็นลม แม่ นักบอลไม่เท่าไหร่ครับภาคเนี่ย ยังก็ได้8แรงเลยครับ ช่วงหลังเนี่ย โดนหักหัวคิวไปครับวุ่นวายไปหมดแล้ว <laughs> พูดได้ด้วยเหรอพูดได้ด้วยเหรอ เข้าไปแล้ว <laughs> มาเน่นั่นเอง คิดถึงพี่ไหมล่ะน้อง มาเน่ครับนี่คนญี่ปุ่น2คนเลยครับณเดชน์กับทาคุมิมินามิโนะครับ มา 1-0 ไปแล้วครับและดูตาวาเลสโช ลากลูกนี้มา สายตาลูกนี้ผิดแล้วครับส่งไปให้โชต้าเฉยโชต้าแตะหลบแตะหลบ2ทีซัด 2-0 เด็ดขาดครับเดียโก้โชต้า คนบ้านเดียวกันครับเรียบร้อย โอ้โห ล็อกหนีล็อก2ทีครับโชต้าเป็นตัวแสบของอาร์เซนอลจริงๆอ่ะ แสบมากครับแล้วก็ไปต่อครับขึ้นมาที่ซาร่าซาร่าลากลูกนี้มาซาร่าเล็งอยู่เลือกโชต้าปัดออกมาแล้วเตะทิ้งอีกทีครับเบนไว้โอ้โห ลูกนี้น่าเข้าสุดๆครับ โชต้านี่ย้อนสอนตำรวจไม่มาแล้วครับโอ้โหแต่ว่าแรมสเดล super save ครับมือซ้ายมือเดียวอลิสันเบเกอร์ ขึ้นมาแล้วดูลิเวอร์พูลมังสองมังครับทะลุเลยซาดิโอมาเน่เดียวซาร่าเรียกอยู่ส่งมานี่ บอกให้มาเน่ส่งมานี่ครับแล้วก็ซาร่าซัดเข้าไป 3-0 ด้วยทีครับ จังหวะมาเน่นี่แน่นอนครับลูกแบบนี้เสร็จเลยครับ 3-0 สกอร์ขาด แล้วก็ เท่านั้นยังไม่พอครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนานๆส่งตรงทิ้งแบบ through ball แบบนี้ครับมาที่มาเน่หมุนกลับมาเลือกหน้ากว้างครับซาร่าอเล็กซานเดอร์โน มินามิโนะครับ4-0นี่คือการเจอกัน3ฤดูกาลหลังสุดครับลิเวอร์พูลคมอาร์เซนอลมิดเลยครับในการเจอกันที่สนามแอนฟิลด์ ส่วนครั้งนี้เนี่ย สุดแล้วแต่วาสนานะไอ้ทิศ และนี่คือ3นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันในแอนฟิลด์นะครับในนับเฉพาะของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะอาร์เซนอลได้อย่างสวยสดงดงามทุกนัดเลยนะครับแต่ครั้งนี้จะเหมือนครั้งนั้นหรือเปล่าคอยติดตามดูกันครับแล้วเดี๋ยวคอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทั้งวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการไลฟ์หลังเกมรวมไปถึงไฮไลท์ของการแข่งขันและที่สำคัญครับโค้ชทั้งสองทีมพูดอะไรทั้งก่อนและหลังติดตามได้ที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกและเดือนตุลาคมนี้ตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ต้องบีแหลมสิงห์เท่านั้นสวัสดีครับ ไม่ไปกูร้องไห้เลยนะ <laughs> ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID